Shock Podcast เล่าไปหลอนไป ตอนคลื่นเสียงจากความเงียบ เล่าโดย หมอน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง สู่รายการ Shock Podcast เล่าไปหลอนไปกับหมอนคนเดิมค่ะ คืนนี้บรรยากาศเป็นใจจริง ๆ นะคะ ข้างนอกฝนตกพรำๆแบบนี้ ชวนให้คิดถึงเรื่องลี้ลับแปลกๆ คุณผู้ฟังเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาที่นอนอยู่คนเดียวในห้องมืดๆ แล้วความเงียบมันดังเกินไป จนเราต้องหาอะไรสักอย่างทำเพื่อกลบเสียงในหัว และเรื่องที่หมอนจะเล่าในวันนี้ ก็เริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวจากคุณผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง เขาขอใช้นามแฝงว่าคุณเอนะคะ คืนนั้นก็เป็นคืนฝนตกแบบนี้เลยค่ะ คุณเอเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่คอนโดแห่งนี้ได้ไม่นาน ห้องของเขายังค่อนข้างโล่ง มีแค่เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า แล้วก็โต๊ะทำงานเล็กๆ ตัวหนึ่ง เขานอนอยู่บนเตียงคนเดียว ในห้องที่ปิดไฟมืดสนิท มีเพียงแสงสว่างจากหน้าจอโทรศัพท์ที่สาดส่องใบหน้าของเขาอยู่ เขารู้สึกเหงาจับใจ ก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่หลายคนชอบทำ นั่นคือหาพอดแคสต์เรื่องผีฟัง เขาเลื่อนหาไปเรื่อยๆ ผ่านช่องที่คุ้นเคย ช่องดังๆที่ฟังประจำก็ฟังจนหมดแล้ว คืนนี้เขาอยากได้อะไรที่มันสดใหม่กว่านั้น จนกระทั่งนิ้วของเขาไปหยุดที่สถานีหนึ่ง ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน ชื่อของมันสะดุดตามากค่ะ คลื่นเสียงจากความเงียบ ด้วยความอยากรู้อยากลอง เขาก็เลยกดเข้าไปฟัง ทันทีที่กดเข้าไป เสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงของดีเจผู้ชายคนหนึ่ง เสียงทุ้มๆ นุ่มๆ กำลังเล่าเรื่องของบ้านโครงไทยโบราณหลังหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างอยู่ริมคลองได้อย่างออกรสออกชาติ คุณเอรู้สึกว่า เออ ก็ดีเหมือนกันนะ น่ากลัวใช้ได้เลย เขาก็ค่อยๆ ปรับหมอน หนุนให้เข้าที่ แล้วก็ใส่หูฟังทั้งสองข้าง ตั้งใจฟังเรื่องเล่าอย่างจดจ่อ แต่แล้วเรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นค่ะ ขณะที่ดีเจกำลังเล่าถึงจุดที่ตื่นเต้นที่สุด จู่ๆ เสียงของเขาก็เริ่มติดติดขัดขัดๆ เหมือนแผ่นเสียงตกร่อง คุณเอขมวดคิ้ว คิดในใจว่าสงสัยสัญญาณเน็ตจะไม่ดีเพราะฝนตก แต่แล้วเสียงดีเจคนนั้นก็เงียบหายไปเลยค่ะ กลายเป็นเสียงซ่า ยาวนาน จนน่ารำคาญ คุณเอกำลังจะถอดหูฟังแล้วกดปิดอยู่แล้วค่ะ แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา เสียงนั้นมันต่างจากเสียงดีเจคนเมื่อกี้โดยสิ้นเชิงค่ะ เป็นเสียงที่แหบพร่า เย็นยะเยือก เหมือนคนไม่ได้พูดมานาน เหมือนเสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหู แล้วเสียงนั้นก็เริ่มพูดขึ้นมา ประโยคแรกที่ทำเอาคุณเอถึงกับตัวแข็งทื่อ หาเราเจอจนได้นะ ผู้ฟังที่กำลังนอนอยู่คนเดียวในห้องสี่เหลี่ยม คุณเอสะดุ้งสุดตัว แต่สมองก็ยังพยายามหาเหตุผล หรือว่านี่จะเป็นการแสดง เป็นกิมมิคของรายการที่เอาดีเจสองคนมาสลับกันเล่า เขายังคงนอนนิ่ง ๆ แล้วลองฟังต่อ เสียงแหบพร่านั้นก็พูดต่อ ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยเหมือนอ่านรายงาน ข้างนอกฝนกำลังตก เธอกำลังนอนอยู่บนเตียงที่ผ้าปูที่นอนเป็นสีเทา ในมือถือโทรศัพท์เครื่องสีดำ และกำลังใส่หูฟังสีขาวอยู่ คุณผู้ฟังคะ วินาทีนั้น คุณเอรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เพราะทุกอย่างที่เสียงนั้นพูด คือสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่ตอนนี้เป๊ะๆผ้าปูที่นอนสีเทาที่เพิ่งซื้อมาใหม่ โทรศัพท์สีดำ หูฟังสีขาว มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเรื่องบังเอิญ หัวใจเขาเต้นรัวเหมือนกลองสงคราม เขาพยายามบอกตัวเองว่ามันต้องมีคำอธิบายสิ แต่แล้วเสียงในหูฟังก็ดังขึ้นมาอีกครั้งทำลายกำแพงเหตุผลของเขาจนพังทลาย เธอกำลังกลืนน้ำลาย นิ้วโป้งข้างซ้ายของเธอกำลังลูบอยู่ขอบโทรศัพท์ เธอเริ่มกลัวแล้ว เธอกำลังคิดว่าจะกดปิด แต่เธอรู้ไหมว่าเสียงที่เธอได้ยินน่ะ มันไม่ได้มาจากในนั้นหรอกนะ คุณเอใจหายวาบ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขากระชากหูฟังออกจากหูด้วยสัญชาตญาณเขวี้ยงมันไปบนเตียงอย่างไม่คิดชีวิต ในห้องเงียบกริบ มีแค่เสียงฝนที่สาดกระทบหน้าต่าง แต่แล้วเขาก็ได้ยินมันอีกครั้ง เป็นเสียงแหบพร่าเสียงเดิม แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังมาจากหูฟังที่กองอยู่บนผ้าห่ม แต่มันดังมาจากมุมห้องที่มืดที่สุดของเขาเอง เสียงนั้นกระซิบคำเดิมซ้ำๆ หาเราเจอแล้ว หาเราเจอแล้ว เรื่องของคุณเอก็จบลงตรงนั้นแหละค่ะ เขาไม่ได้เล่าต่อว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เขาบอกแค่ว่า คืนนั้นเขานอนไม่ได้ทั้งคืนจนสว่าง แล้ววันรุ่งขึ้นก็รีบไปทำบุญทันที มันทำให้หมอนกลับมาคิดนะคะ ว่าในอากาศรอบตัวเราที่เต็มไปด้วยคลื่นสัญญาณมากมาย มันอาจจะมีคลื่นบางอย่างที่เราไม่รู้จัก ปะปนอยู่ก็เป็นได้ รอคอยให้ใครสักคนบังเอิญไปจูนติด แล้วคืนนี้ คุณผู้ฟังที่กำลังใส่หูฟัง ฟังหมอนอยู่คนเดียวในห้อง แน่ใจแล้วเหรอคะ ว่าเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ เป็นเสียงของหมอนแค่คนเดียว และสำหรับใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเจอมากับตัว หรือฟังมาจากคนใกล้ชิด ก็สามารถส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ หรือจะพิมพ์เล่าไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ หมอนรออ่านอยู่นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe หรือ follow ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าไปหลอนไปในตอนต่อไป สำหรับคืนนี้คงต้องขอลาไปก่อน แต่ไม่ใช่ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ